ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราใจดีเกินไป ถ้าบางทีเราปล่อยอะไรมากเกินที่มันไม่ควรเกิดขึ้น เช่นสมมติที่มาสายไม่เป็นไร เราต้องเข้าใจว่าถ้าเราปล่อยเรื่องอะไรแปลว่าเรากำลังปล่อยให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นได้ ถ้าถามว่าเกินไปดีไม่ดี ต้องถามตัวเองว่าถ้าเรื่องนั้นที่เราปล่อยเกิดขึ้นกับทุกคน และเกิดขึ้นซ้ำๆบ่อยๆ รับได้ไหม สมมติวันนี้บอกว่ามาสายไม่เป็นไร แล้วถ้ามีครั้งต่อไปจากหลาย ๆ คนรับได้ไหม ถ้าวันนี้บอกว่าสมมติ commitment แล้วทำตาม commit ไม่ได้ ถ้ามีครั้งต่อไปทำได้ไหม ถ้ามีครั้งต่อไปอีกจากหลาย ๆ คนเรารับได้ไหม ถ้าเรารับไม่ได้ แล้ววันนี้ถ้าเราบอกเรากำลังใจดีเกินไป แล้วบางทีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอยู่ ต้องยอมรับว่าเนี่ยความรับผิดชอบเรานะ ที่เรากำลังสร้างนิสัยนี้ให้ทีม อยากให้ทีมเป็นยังไงอยู่ที่เราครับ เราสามารถกำหนดได้อยากให้ทีมเป็นยังไง อยากให้ทีมมี energy บวกที่ดี อยากให้ทีมมีความ positive ในการรับมือกับปัญหา อยากให้ทีมเวลาเจอปัญหา เจอข้อที่เป็นแบบอะไรที่ผิดนู่นผิดนี่ แล้วอยากให้ทีมช่วยกันเตือนเพื่อนได้ อยู่ที่เราเลยจะกำหนด solution ยังไง จะให้ทีมมี environment แบบไหนขึ้นอยู่กับเรา และที่สำคัญถ้าเราปล่อยให้ทีมเป็นแบบไหน แล้วทีมเป็นแบบนั้นนั่นอยู่ในความรับผิดชอบเรา